สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการรินสิริ 3 นะครับ เป็นโครงการที่อยู่บนทำเลศักยภาพพื้นที่ EEC บ้านฉาง จังหวัดระยอง นครแห่งเมืองการบิน เรียกว่าสะดวกสบายในการใช้ชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเดินทางสนามบินอู่ตะเภาถนนสุขุมวิทถนนหมายเลข 332 331 ทางด่วนหมายเลข 7 ก็จะเข้าพัทยาไประยอง ไปกรุงเทพเรียกว่าสะดวกสบายมากๆเลย อีกทั้งยังใกล้สถานที่สำคัญโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ท่องเที่ยวเนี่ยก็มีเยอะมากสายแก้วหาดนางรำรวมถึงสถานที่ช้อปปิ้งโรบินสันบ้านฉางใกล้นิดเดียวมินิมาร์ทใกล้เคียงโครงการเซเว่นบิ๊กซีซีเจโลตัสนี่คือความสะดวกสบายในเรื่องของ location รินสิริ 3 ภายใต้การพัฒนาของนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีรินสิริ Property โครงการนี้เป็น rare item มีแค่หลังเดียว Limited Edition บ้านเดี่ยว 1 ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ 1 ครัว แล้วก็มี Living Area ขนาดใหญ่ ถนนโครงการกว้างถึง 8 เมตร จุดหนึ่งที่ VIP มากๆ บ้านเลขที่ 111/1 ถ้าใครได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้บ้านเลขที่นี้ไปเลย อีกจุดหนึ่งเจ้าของบ้านหลังนี้จะได้คือเป็นระบบรีโมทอัตโนมัติทำงานได้ 3 ระบบ manual เปิดปิดด้วยรีโมทนี้เราไปต่างจังหวัดสั่งการผ่านโทรศัพท์มือถือของเราได้ จอดรถได้ 2 คันสบายๆ อันนี้คือไซส์ใหญ่มากนะครับเอาผ่านแล้วก็ BYD ลงรถโครงการทำให้อย่างนี้เลยพื้นหลังคาเชื่อมตัวเดียวกันกับตัวบ้านโปร่งโล่งมากๆ จะมีตกแต่งด้วยหินให้ความเป็น modern ขณะเดียวกันมีกลิ่นอายของความใกล้ชิดธรรมชาติด้วย wow factor ของบ้านหลังนี้นะครับนอกจากโรงรถที่หรูหราเชื่อมต่อกันมาก็เรียกว่า balcony หรือว่าระเบียงมีการตกแต่งด้วยกระจก temper สามารถเป็นพื้นที่ของสมาชิกในครอบครัวเนี่ย semi outdoor ทั้งภายนอกภายใน connect จากระเบียงไปยังโซนของตัวบ้าน ซึ่งตรงนี้โครงการให้เป็น digital door lock สามารถเปิดได้ทั้งสองทางนะครับ เป็นบานสไลด์ดีไซน์ก็สวยงามเป็นกระจกอลูมิเนียมแข็งแรง มีความอินโนเวชันเข้ามาในส่วนของฟังก์ชันของบ้านด้วยโซนนี้เป็น common area พวกเรากลับมาจากทำงานหรือว่ามีแขกมา drop off ตรงนี้ได้โซนนี้มีตกแต่งให้อารมณ์ถึงความ luxury มากๆเลย เจ้าของบ้านได้อย่างนี้เลยนะครับ เข้ามาในเย็นฉ่ำมากๆแอร์ขนาด 25,000 BTU เจ้าของบ้านหลังนี้ได้ด้วย ส่วนนี้ครับที่มีความพิเศษสามารถที่จะใช้ส่วนนี้ในการอ่านหนังสือนั่งทำงานบ้านนั่งเล่นกับเด็กๆ หรือนั่งพักผ่อนอาจจะมีโซฟา เดี๋ยวโครงการจะมีbuilt-in ตรงนี้ให้นะครับ กระจกนะครับสามารถที่จะเปิดสไลด์ได้ 2 ทาง เรียกว่า take view ได้เลย โซนโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ โครงการมีโคมไฟสวยงาม ให้ความดีไซน์ที่แตกต่าง และเป็นเอกลักษณ์ให้ตรงนี้ได้ด้วย feeling หนึ่งที่ให้ความโปร่งโล่งนะครับ floor to ceiling ของโครงการเนี่ย3เมตร20 เลยทีเดียว ห้องน้ำแค่เข้ามาก็ว้าวไฟจะทำงานอัตโนมัติเรียกว่า motion sensor ดักจับการเคลื่อนไหวของเรา ความกว้างห้องน้ำมีการแยกโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจน สุขภัณฑ์ที่ใช้ Kohler กลัด rain shower ให้อย่างนี้เลย กระจก temper กั้นระหว่างโซนแห้งกับโซนเปียกได้ทั้งความปลอดภัยแล้วก็ความสวยงาม ถัดมาห้องนอนที่ 3 ประตู digital door lock สแกนนิ้วมือกุญแจที่เป็น manual ได้ด้วย ไฮไลท์ของห้องนี้คือ take view ไปข้างนอก รับลมรับแสงธรรมชาติ ให้ความรู้สึกโล่ง flow สบาย connect กันห้องนอนที่ 2 ความกว้างขึ้นมาอีกหน่อย หน้าต่างระบายอากาศเป็นบานสไลด์โครงการจะมีม่านให้ด้วยปลั๊กไฟรองรับการใช้งานใส่ใจในรายละเอียดเหล่านี้ให้ด้วย Master Bedroom ห้องนอนที่ 3 สมกับคำว่า master จริงๆ เข้ามาเนี่ยกว้างมาก รองรับการวางเตียง king size เนี่ยสบายๆ มีพื้นที่ในการวางเก็บของอีกหนึ่งไฮไลท์โครงการใส่ใจเล็กๆน้อยๆให้ มีทั้งปลั๊กทั่วไปธรรมดา ปลั๊กที่รองรับ USB แล้วก็ปลั๊กที่เป็น Type C เรียกว่าสะดวกสบายมาก ๆ เลย master มีห้องน้ำในตัว motion sensor แยกส่วนเปียกส่วนแห้งสุขภัณฑ์มาตรฐาน standard จาก Kohler แล้วก็จากกลักมีราวแขวนผ้า มี rain shower มีหน้าต่างระบายอากาศไดร์ผมตรงนี้รองรับการใช้งานให้ด้วย ถัดมาก็จะเป็นห้องครัวโครงการให้อย่างนี้เลยเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ชั้นเก็บของได้ทั้งความสวยงามแล้วก็ประโยชน์ใช้สอย ตรงนี้สำหรับตู้เย็นเรียกว่าโครงการเนี่ยจัดสรรไว้ให้หมดแล้ว ส่วนของห้องครัว connect ต่อไปยังโซนซักล้างทำไว้ให้แบบนี้เลยปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่สวยงามมากถังสำรองน้ำขนาด 1,000 ลิตรของดอทนะครับคุณภาพมาตรฐานแข็งแรงมีการรับรองการเกิดตะไคร่น้ำปั๊มน้ำแรงดันคงที่ขนาด 150 วัตต์ของฮิตาชิอย่างดีเลย มีระบบน้ำปลั๊กไฟก๊อกน้ำรองรับการติดตั้งเครื่องซักผ้าโครงการให้รั้วที่สูงมากให้ความเป็นส่วนตัวบ้านเศรษฐีใช้คำนี้เลย connect ไปยังสวนนะครับกว้างมากๆ เป็นพื้นที่ในการสานความสัมพันธ์ ความรักความอุ่นของทุกคนในบ้านรินสิริ 3 อยู่ในทำเลศักยภาพ มหานครแห่งเมืองการบิน บ้านฉาง อู่ตะเภา มีเพียงแค่หลังเดียวเท่านั้นขนาด 79.3 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ 1 ห้องครัว 1 living area ขนาดใหญ่ ในราคาโปรโมชั่นพิเศษของแถมพาชมเมื่อสักครู่นี้ หลังนี้เหมาะสำหรับ VVIP เท่านั้น เป็น rare item มีเพียงแค่หลังเดียวเข้าชมโครงการติดต่อเรามายังที่เพจนี้เชิญชวนเข้ามาเยี่ยมชมครับ